สวัสดีนะครับทุกคนผมเอกนะครับ มาต่อการตอนที่สามนะครับสำหรับเรื่องเครื่องปริ้นสามมิตินะครับ ก็หลังจากครั้งครั้งที่แล้วนะครับ เราได้ไฟล์ G-code มาแล้วนะครับ แล้วก็ก๊อปใส่ตัว micro เอ่อ เอส ดี มาแล้วนะครับ ก็พอเราได้มาอย่างนี้นะก็ยัดเข้าไปที่เครื่องนะครับ มันจะมีที่เสียบอยู่ตรงนี้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ เอ่อเปิดสวิตช์นะครับ ก่อนจะไปทำการปริ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องเครื่องปริ้นเครื่องนี้ให้ก่อนว่าผมทำอะไรไปมั่งนะครับ แล้วก็มีอยู่สองอย่างนะที่ผมอยากจะแนะนำให้ทำนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือตัว มอเตอร์ได ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเผื่อคนที่ไม่รู้เลยว่าเครื่องปริ้นสามมิติมันทำงานยังไงนะครับ ผมขอเล่าให้ฟังก่อน ก็คือเครื่องปริ้นสามมิตินะครับ มันจะมี มันก็จะมีสองแกนนะครับ x y z นะครับ ก็มันก็จะขยับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็ใช้แล้วก็ขึ้นลงอีกอันหนึ่งนะครับ ก็มันใช้ หลักการเนี่ยครับในการเคลื่อนหัวพิมพ์ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งหัวพิมพ์เนี่ยมันก็จะมีตัวทำความร้อนอยู่นะครับ แล้วก็มันจะมีมอเตอร์ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ในการ ดันพลาสติกเข้าไปที่หัวพิมพ์นะครับ ซึ่งพอพลาสติกมันเจอความร้อนที่หัวพิมพ์ใช่ไหมครับ จากของแข็งมันก็จะกลายเป็นของเหลวครับ แล้วก็ ฉีดออกไปที่หัวพิมพ์นะครับ แล้วก็มันก็ใช้การขยับพวกนี้ สามแกนพวกนี้นะครับ เรียงต่อให้มันเป็นรูปร่างตามที่เราสั่ง นะตามที่เราต้องการนะครับ ก็หลักการมันมีแค่นี้นะครับ ก็เอาพลาสติกมาหลอมให้เป็นของเหลวแล้วก็ฉีดออกไปนะครับ หลักการของเครื่องปริ้นสามมิติมีแค่นี้นะครับ โอเค มาต่อกัน ว่าผมทำอะไรไปบ้าง ก็อย่างแรกก็คือตัวหัว เอ่อมอเตอร์ที่ใช้ในการ ฉีดพลาสติกนะครับ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีท่อนำเส้นพลาสติกนะครับ น่าจะคุ้นๆกัน แล้วก็วิ่งมาที่ หัวพิมพ์นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าการเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เขาเรียกว่า direct drive นะครับ มันจะสวยกว่า ชิ้นงานจะสวยกว่านะครับ ซึ่งผมก็เขาบอกสวยก็ลองครับ เพราะว่าชุดคิดมันไม่เท่าไหร่เอง น่าจะร้อยหรือสามร้อยผมจำไม่ได้แล้ว เป็นแผ่นเหล็กแผ่นเดียวนะครับ ที่ที่ที่ใช้ในการแปลงจาก ตรงนี้มาตรงนี้นะครับ ก็มันไม่เท่าไหร่ก็เลยลองทำดูนะครับ ซึ่งผมว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าใครซื้อเครื่องมาจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งทำก็ได้นะครับ ลองใช้ไปสักพักหนึ่งค่อยทำก็ได้นะครับ แต่มีสองอันนะที่ผมอยากจะแนะนำให้ทำนะครับ ว่าได้เครื่องใหม่ให้ทำนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตัว ตัววางเส้นพลาสติกตรงนี้นะครับเอ่อผมวางนี่ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ของเดิมมันจะเป็น ตัวนี้นะครับเป็นแกนพลาสติกธรรมดาอย่างเงี้ย ฝุ่นเพียบเลย ไม่ได้ใช้นาน เป็นแกนพลาสติกอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันจะมันก็จะมีความฝืดอยู่หน่อยอยู่อยู่ระดับหนึ่งนะครับ ที่มันมาจากโรงงานครับก็เปลี่ยนมาเป็นตรงนี้มันเป็นลักษณะเป็นตลับลูกปืนนะครับผมใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับซึ่งซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรมันมีคนปริ้นมีไฟล์นี้อยู่แล้วครับในเว็บที่ผมบอกในตอนตอนแรกอ่ะก็ลอง search ดูมันจะมีคนที่เขาออกแบบตัวเนี้ยแล้วก็เอามาให้เราดาวน์โหลดผมก็ปริ้นออกมาแค่นั้นเองแล้วก็ซื้อตัวแบริ่งตัวเนี้ยมาใส่นะก็ใช้ได้แล้วนะครับโอเคอันนั้นคืออย่างแรกนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้เปลี่ยนนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับค่า setting ของที่เครื่องปรินเตอร์นะครับมันมีเรื่องอยู่ว่าอ่ะเอาให้ดูค่าตรงนี้ก่อนก็คือเข้ามาตรงนี้ครับ control นะครับแล้วก็มาที่ motion นะครับแล้วก็มาที่ step นะครับแล้วก็มาที่ e step e step นะครับ e step คือความเร็วในการจ่ายเส้นพลาสติกของมอเตอร์ตัวนี้นะครับว่ามันจะฉีดเร็วฉีดช้านะครับซึ่งวัสดุที่ต่างกันนะครับมันจะใช้ความเร็วที่ต่างกันแต่ว่าค่าที่มาจากโรงงานนะมันจะเป็นค่าค่าเดียวนะครับซึ่งค่ามาค่ามาจากโรงงานคือเก้าสิบสามนะสำหรับปรินเตอร์รุ่นนี้นะครับทีนี้เราก็ต้องมาจูนมันนะครับว่าวัสดุชนิดไหนต้องใช้ค่าเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวเลขที่ผมได้มานะครับของเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้ผมแปะไว้เลยนะครับก็คือเดี๋ยวตัวนี้ให้ดูกันน่าจะเห็นนะครับก็คือถ้าเป็น พี แอล เอ ครับผมมันจะใช้ค่าเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็ถ้าเป็น ที พี ยู จะเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับซึ่งของเดิมจากโรงงานคือเก้าสิบสามนะครับก็ส่วนตัวเลขนี้ได้มายังไงเดี๋ยวผมขอแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นการจูนเครื่องนะครับเป็น calibrate เครื่องนะครับอันนั้นเดี๋ยวแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันมันจะเดี๋ยวมันจะมาปนกันมั่วนะครับก็เดี๋ยวแยกไปอีกอันหนึ่งนะครับก็เนี่ยครับค่าที่ผมได้มาจากหลังจากทำการจูนเครื่องแล้ว calibrate เครื่องแล้วนะครับซึ่งซึ่งตอนนี้ที่ที่ตัวเครื่องเนี่ยผมใช้อยู่ก็เป็นตัวตัวนี้ พี แอล เอ นะครับฉะนั้นค่า พี แอล เอ กับเอ่อ พี แอล เอ พี แอล เอ Plus ก็คล้ายๆกันนะครับความแข็งมันเหมือนกันนะครับก็ใช้ค่าเดียวกันนะครับมันก็เลยมาเป็นค่าค่านี้นะครับ e step นะครับทีนี้ชิ้นงานที่เราจะปริ้นไอตัว landing gear ใช่ไหมครับมันจะเป็น ที พี ยู นะครับค่ามันก็จะเปลี่ยนนะครับผมก็จะเปลี่ยนค่ามันนะครับให้เป็นหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับซึ่งทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนวัสดุนะครับผมก็จะมาเปลี่ยนค่านี้ทุกครั้งนะครับแล้วก็ชิ้นงานมันจะออกมาสวยกว่าผมว่าสวยกว่าการจากเปลี่ยนจากตรงนี้มาตรงนี้ซะอีกนะครับค่าตรงนี้สำคัญกว่านะครับก็แนะนำให้ทำนะครับก็ใครได้วัสดุชนิดใหม่มานะครับก็ให้ลอง calibrate ดูก่อนแล้วก็เขียนไว้ครับว่าเราต้องใช้ค่าเท่าไหร่ครับสำหรับวัสดุนั้นๆนะครับเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเป็นแบบที่เป็นไม้ผสมที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์อะไรพวกนี้นะครับมันก็น่าจะไม่เหมือนกันนะครับ คือในการป้อนเส้นพลาสติกเข้าไปในที่หัวพิมพ์ครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน คือพอเสร็จปุ๊บตรงนี้เสร็จเนี่ยตั้งค่าเสร็จเราต้องมาเซฟมันด้วยครับ เซฟมันจะใช้คำว่า store setting นะครับ ก็เหมือนค่าการเซฟค่าครับ ถ้าไม่เซฟนะครับ เปิดเครื่องครั้งต่อไปค่ามันจะกลับไปเป็นค่าก่อนหน้านั้นนะครับ โอเค เอ่อ กลับมาเล่าเรื่องการ ป้อนเส้นพลาสติกตัวนี้นึง ก็คือมันจะใช้เฟืองครับในการ บีบเส้นตัวนี้แล้วก็ดันมันลงไปใช่ไหมครับ พอวัสดุมันต่างชนิดกันนะครับ มันก็จะลื่นต่างกันนะครับ ก็ก็นั่นแหละครับ ก็เลยทำให้ว่าทำไมต้องมาตั้งค่าในนี้นะครับ ให้มันต่างกันเวลาเปลี่ยน วัสดุนะครับ ก็เนี่ยครับสองอย่างที่ผมแนะนำอยากให้ทำอย่างแรกเลยเวลาได้เครื่องมานะครับ โอเค มาเริ่มทำการปริ้นกันนะครับ ก็ตอนนี้มันเป็น พี แอล เอ อยู่เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น ที พี ยู ก่อนในการเปลี่ยนนะครับ ก็มาที่นี่ก่อน คือตอนนี้มันเย็นอยู่ครับ มันไม่มีความร้อนอยู่ จะดึงออกเลยไม่ได้ครับ เดี๋ยวเส้นมันติดค้างอยู่ข้างในนะก็ต้องมาอุ่น อุ่นเครื่องมันก่อนนะครับ มาอุ่นหัว หัวพิมพ์มันก่อนนะครับ ก็มาที่ Control ก็ได้นะครับ Temperature นะครับ ก็จะมีสองอัน Base คือคือตัวนี้คือแผ่นตัวนี้นะครับ แล้วก็ nozzle nozzle ก็คือหัวพิมพ์นะครับ เราก็ต้องมาที่หัวพิมพ์นะครับ แล้วก็ตอนนี้มันใส่เป็น พี แอล เอ อยู่นะ อุณหภูมิของ พี แอล เอ ก็ประมาณ สองร้อยสิบ นะครับ พี แอล เอ พัดนะครับ แล้วแต่วัสดุนะครับ เราก็ตั้งให้มัน ตรงตามวัสดุนะครับ แล้วอุณหภูมิเอ่อตัวนี้นะครับ มันก็จะค่อยๆสูงขึ้นไป มันก็จะเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปนะครับ อุณหภูมิมันได้แล้วนะครับ วิธีการนะครับ ก็บีบ อันนี้แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ แค่นี้นะครับ ถ้าถ้าดึงออกมาดีๆ มันจะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าในคลิปคนอื่นนะครับ ที่ผมดูมาเวลาเขาบอกว่าเวลาจะ ใส่เส้น ตัวนี้เข้าไปที่เครื่องนะเขาบอกว่าให้ตัด ตรงนี้เป็น สี่สิบห้า องศานะครับ มันจะได้เข้าง่ายๆครับ ซึ่ง เอาเข้าจริงๆมันไม่ง่ายครับ <laughs> ที่ผมลองดู คือไอ้ตัวนี้มันก็ไปติดขอบนู่นขอบนี่อยู่ดีนะครับ ซึ่งวิธีที่ง่ายสุดนะครับ ที่ผม ใช้ก็คือไฟแช็กอย่างเงี้ยครับ เผามันอย่างเงี้ยแล้วก็ยืดมันออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือให้ถ้าการยืดลักษณะเงี้ยครับปลายปลายแหลมมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับเวลาสอดเข้าไปใน ในรูในท่ออย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ตรงกลางทำให้มันสอดง่ายกว่านะครับ ก็ ประมาณนี้ ให้มันปลายลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไป ก็กดอันนี้แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ อันนี้ง่ายไม่ยังไงวิธีนี้ไม่ติดขอบนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิมันอยู่ที่ สองร้อยสิบ ใช่ไหมครับ ที่เราตั้งเมื่อกี้ แต่ว่าตัว ที พี ยู มันอุณหภูมิใช้งานมันอยู่ที่ เอ่อ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ต้องมาเพิ่มค่าให้มันนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้หัวมันอยู่ต่ำไปนิดนึงนะครับ ผมอยากยกมันขึ้นนะก็มาเลื่อนหัวมันขึ้น พอหัวเลื่อนเสร็จปุ๊บนะครับ ก็กลับมาว่าอุณหภูมิมันได้ยังนะครับ ก็อุณหภูมิตอนนี้คือได้แล้วนะครับ ก็มันมีที่หัวครับ มันจะมีชิ้นงานเก่าค้างอยู่นะครับ ไอ้เส้น พี แอล เอ สีเทาเมื่อกี้นะครับ เราก็ต้องฉีดไล่ ฉีดไล่มันออกไปก่อนนะครับ ก็ใช้มาที่ตัวเมนูนี้นะครับ แล้วก็สั่ง move แล้วก็ extruder นะครับ ก็คือมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็สั่งให้มันฉีดพลาสติกทิ้งออกไปครับ ก็ปกติก็ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ คือห้าเซนนะครับ เราจะเริ่มฉีดพลาสติกเนี่ย ถ้าดูตรงนี้ ที่ตัวนี้ก็จะมีพลาสติกไหลออกมาแล้วเนี่ยครับโอเค อันนี้มันไล่พลาสติกเดิมออกไปแล้วนะครับ ก็กลับมาที่หน้า main นะครับ แล้วก็เราก็มาสั่งปริ้นนะครับจาก เอส ดี card เราครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ print from ที เอฟ นะครับ ย่อมาจากอะไรผมจำไม่ได้แล้ว มันเป็นชื่อเก่าครับ แล้วก็ไปที่อันนี้งานผมเยอะนิดนึง ชื่อเอ่อ new landing gear นะครับ ไฟล์เรา ตัวนี้นะครับ ก็กรอบบนกรอบล่างนี่คือ ก็คือหมายถึงว่ามันเลือกอันนี้นะครับ ก็กดเข้าไปครับนะครับ ก็มันก็จะทำการเพิ่มอุณหภูมิตัวตัวนี้นะครับ ตามที่เรา config ไว้ใน G-code นะครับ ในในเครื่องคอมนะครับ ตัวตัวโปรแกรมที่แปลง เอส ที แอล ไฟล์เป็น G-code นะครับ ก็จะตั้งค่าตามนั้นตามที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะเริ่มจากตัวนี้ปั๊มตัวนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ จนถึงอุณหภูมิที่ตรงนี้ห้าสิบกับสองร้อยยี่สิบนะครับ มันก็จะเริ่มทำการปริ้นนะครับ โอเค อันนี้มันก็ปริ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะติดอยู่ ลักษณะอย่างนี้ก็แกะมันออกมานะครับ เหนียวมาก นะครับ เราก็จะได้ชิ้นส่วนออกมา ลักษณะอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีส่วนที่เรา เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ที่เราปริ้น ที่เราให้มันปริ้น support ออกมาด้วยนะครับ ก็อยู่ในนี้นะครับ เราก็ต้องเอาคีมอะไรมาดึงมันออกไปนะครับ จริงๆเวลาปริ้นเวลาออกแบบชิ้นงานครับ การที่มันมีรูอยู่ตรงกลางลักษณะอย่างเงี้ยที่ผมเจอมานะครับ ก็คือว่าผมปิดเครื่องก่อนเสียงดัง การที่มันมีรูอยู่ตรงกลางตรงนี้ทำให้ขอบตรงที่มันมีรูตรงนี้ครับมันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ ก็ที่เจอมานะครับ คือถ้ามันเป็นชิ้นเดียวตันๆไปเลยมันจะสวยกว่านะครับ แต่ก็ อันนี้แหละโอเคละนะครับ ก็ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เราเน้น ใช้งานนะครับ ไม่ได้เน้นสวยงามนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ ปกติตัว ที พี ยู ตัวเนี้ยมันจะใช้อุณหภูมิ สองร้อยสิบ เอ่อ สองร้อยยี่สิบ องศานะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ที่ผมปริ้นผมปริ้นที่ สองร้อย สองร้อยยี่สิบแปด นะครับ สูงกว่าปกตินะครับ ก็เพื่อความแข็งแรงครับ อันนี้มันจะเหนียวมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น landing gear นะครับ มันจะ มันจะเหนียวครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มันเกินอุณหภูมิมันไปนิดนึงนะครับ ก็นั่นแหละครับ น่าจะจบแล้วสำหรับการ หัวข้อเครื่องปริ้นสามมิตินะครับสำหรับงาน เอฟ พี วี นะครับ ก็เอาแบบเบสิกสุดๆนะครับ ก็เอาแค่ให้มันปริ้นชิ้นงานอย่างเงี้ยออกมาได้แล้วก็เอาไปใช้ในลำเรานะครับ ส่วนจริงๆก็จะเหลือค้างเรื่องการจูนเครื่องนี้แหละ ก็ขอแยกไปเป็นอีกวิดีโอแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยว ทำมาให้ดูนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้ครับสำหรับเครื่องปริ้นสามมิตินะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรก็ใส่มาในช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมาตอบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ